ยีราฟแคระแต่งเต็มพี่น้องวัยรุ่น เบิ้ลตัดสับระเบิด All New D-Max ยีราฟแคระแต่งเต็มชุดแต่งเป็นแสนแน่นอนครับพี่น้องวัยรุ่นพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินครับผมวัยรุ่นคำเอกด้านหลังยกสูงโหลดเตี้ยเฮ็ดยีราฟล้อ อาร์ อี สามศูนย์หนาเบาะไม้คู่หนาเบิกอีกหนึ่งคู่หนาพร้อมกับจอ Android วัดโบสหนึ่งโตครับพี่น้องหนาโอ้ยสุดในรุ่นอีกแล้ว มันจะธรรมดาได้ยังไงครับพี่น้องสุดจัดอีกแล้วออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนน้ำมันแถมหนึ่งพันจัดส่งทั่วประเทศเหนืออีสานกลางใต้ไม่ต้องมานะบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน ห้องเครื่องโล่งๆเก็บสายไฟนะโคตรหล่อนะจัดชุดจัดชนรับบันไดทางเตี้ยๆแบบนี้สุดในรุ่นนะห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเอาส่วนลดไปสองหมื่นเหลือห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนทุกอาชีพจัดส่งทั่วไทยนะเอาส่วนลดไปสองหมื่นเหลือห้าเจ็ดเก้างวดผ่อนหนึ่งหมื่นแคปหน้าจอสั่งจองผ่านออนไลน์กดลิงก์ไลน์ห่างเทิงครับพี่น้องวัยรุ่นพิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแก๋วด้านล่างเดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อให้ครับพี่น้องแก๋วไหมสุดไหม แก๋วไหมสุดไหม <laughs> คอมเมนต์ด้านล่างครับพี่น้องวัยรุ่นแก๋ว